สวัสดีครับ รายการคลิกธรรมวันเสาร์นี้นะครับ ก็จะเป็น อี พี ที่ สามร้อยสี่สิบห้า แล้วครับ ในวันเสาร์ก็จะเป็น playlist ของ พระเกจิพระอรหันต์ในวันนี้เป็นพระเกจิพระอรหันต์ตอนที่ ห้าสิบสอง แล้วนะครับ เป็นตอนที่ ยี่สิบห้า ของประวัติหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ ซึ่ง <coughs> ในตอนที่แล้วตอนที่ ห้าสิบเอ็ด เราได้พูดถึงพื้นฐานที่เราจะปรับ นะครับ ก่อนที่จะฝึกอภิญญานะครับ ซึ่งทุกผู้ทุกนามทุกภพทุกภูมิจริงๆแล้วสามารถจะฝึกได้ทุกคนนะครับ ในตอนนี้ก็จะเริ่มในตอนของอภิญญาประเภทหูทิพย์นะครับ <coughs> เมื่อพื้นฐานของเรามาพร้อมแล้วนะครับ ฝึกมาถึงพื้นฐาน ในฌานที่สี่แล้วนะครับ เราก็ทำทานฝึก ทิพโสตญาณนะครับ หรือ ญาณที่เกี่ยวกับหูทิพย์นะครับ ในฌานนี้หลวงพ่อฤาษีลิงดำบอกว่า ท่านให้เข้าฌานนะครับ ในกำลังกรรมฐานในฌานใดฌานหนึ่งในสี่สิบกองนะครับ ให้มีกำลังถึงฌานสี่นะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยกำลังของกรรมฐานแต่ละข้อในกรรมฐานสี่สิบเนี่ย จะมีกำลังได้ไม่เท่ากันนะครับ อย่างเช่น ในกลุ่มของกสิณสิบ อสุภะสิบ จตุธาตุวัฏฐานนะครับ และ อานาปานสติเนี่ยสามารถทรงกำลังได้ถึงฌานสี่นะครับ ส่วนพุทธานุสติ ธัมมานุสติ สังฆานุสติเนี่ยจะทรงกำลังได้แค่อุปาระจาระอุปจารสมาธินะครับ <coughs> ก็หมายถึงว่า <coughs> กำลังที่จะไป สู่ปลายทางนะครับ กำลังกสิณสิบกับอานาปานสติเนี่ยจะ ไปได้ไกลที่สุดนะครับ ส่วนถ้า เร็วที่สุดก็จะเป็นพุทธานุสตินะครับ ที่ทำให้ได้ฌานนะครับ ทีนี้ เมื่อปฏิบัติกรรมฐานเข้าถึงฌานที่สี่แล้วเนี่ย จากนั้นก็ถอยจิตนะครับ ลดระดับลงมานะครับ แล้วก็ออกจากฌาน ให้มาตั้งอยู่เพียงอุปจารสมาธิประมาณฌานที่สองต้นๆนะครับ แล้วก็ให้คำนึงถึงเสียง ในระยะการฝึกแรกๆเนี่ยของหูทิพย์นะครับ หูทิพย์ก็เกี่ยวกับเสียงใช่ไหมครับ ก็คำนึงถึงเสียงที่ดังมากๆนะครับ เช่นเสียงกลอง เสียงระฆัง เสียงรถ เสียงหวูดรถไฟ แล้วแต่ว่าแต่ละผู้ฝึกแต่ละท่านเนี่ยจะนึกถึงเสียงอะไรที่ดังๆนะครับ ต่อมาก็ให้นึกถึงเสียงที่เบาลงเรื่อยๆนะครับ <coughs> ก็นึกไปครับตาม สิ่งที่แต่ละ ท่านนะครับนึกออกนึกถึงนะครับเคยประสบมานะครับ เป็นเสียงที่ เบากว่าในขั้นแรกนะครับ จากนั้นก็ คำนึงถึงเสียงที่เบาลงมาเป็นลำดับนะครับ จนถึงในที่สุดก็มาถึงเสียงที่เบามากเช่นเสียงกระซิบ เสียงมดปลวก เสียงที่จะไม่ได้ยินในเวลาปกตินะครับ ให้คำนึงด้วยจิตที่เป็นสมาธินั้นนะครับซึ่ง <coughs> หลวงพ่อก็ได้บอกแล้วนะครับว่าถอยจิตออกมาอยู่ที่อุปจารสมาธิซึ่งในฌานที่สี่ตอนที่ ไปถึงแรกๆนี่จะเป็นอุปจารสมาธินะครับก็คือเข้าเฉียดสมาธิไปแล้วนะครับก็ให้ลดระดับลงมาที่อุปจารสมาธินะครับ จากนั้นนี่ก็ นึกนะครับว่าเสียงนั้นมันอยู่ตรงหน้าแล้วก็เป็นเสียงที่อยู่ใกล้ๆเสมอนะครับ จะอยู่ตรงแถวแถวหูนี่แหละอาจจะเหมือนเสียงกระซิบที่คนมากระซิบแถวหูเป็นต้นนะครับ ต่อจากนั้นก็ให้คำนึงเสียงที่อยู่ไกลออกไปนะครับไกลออกไปแล้วก็ไกลออกไปนะครับ จากบ้านเราจากข้างตัวเราเป็นข้างบ้าน เป็นหน้าปากซอยเป็น ข้ามหมู่บ้านไปข้ามตำบลไปข้ามอำเภอข้ามจังหวัดและเสียงที่บุคคลอื่นได้พูดไว้ ในเวลาที่ เป็นการอดีตล่วงเลยผ่านมาแล้วนะครับ เมื่อได้ยินเสียงนั้นๆปรากฏชัด นะครับไปถึงขั้นสุดท้ายเนี่ยก็ <coughs> นะว่าท่านนั้นได้สำเร็จทิพโสตญาณหรือหูทิพย์ตามต้องการแล้วนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ การที่เราเคยได้ สำหรับผู้ที่ไม่เคยฝึกเนี่ยมันก็จะยาก มันก็จะ ทำสำเร็จยากนะครับต้องใช้ความพยายามมากแต่ก็เป็นสิ่งที่ มีสิทธิในการที่จะฝึกทุกผู้ทุกนามนะครับ สำหรับผู้ที่เคยฝึกมาแล้วในอดีตชาติก็จะสำเร็จได้ง่ายผู้ที่เคยสำเร็จมาแล้วในอดีตชาติก็จะสำเร็จได้เร็วนะครับ ต่อไปตอนคณาสิทธิ์ สมัยที่หลวงพ่อพระมหาวีระหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนปฏิบัติกรรมฐานอยู่ที่วัดสะพานนะครับก่อนที่จะมาวัดท่าซุงเนี่ย ตามที่เคยเล่าไว้แล้วนะครับ นาวาโทอาทรโรจนวิภาสนะครับ ได้แนะนำคุณพงษ์คุณากร ให้มาพบกับหลวงพ่อ และได้เกิดศรัทธาอย่างแน่วแน่ในตัวหลวงพ่อกันทั้งครอบครัว อ้าวเป็นอะไรกับ คุณสัญญาคุณากร <laughs> และต่อมาทั้งนายนาวาโทอาทรและคุณพงษ์คุณากรเนี่ยก็ได้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับ ในการจัดงานบุญทั้งหลาย และได้ช่วยกันสร้างสำนักปฏิบัติกรรมฐานเล็กๆนี่นะครับขึ้นที่วัดบางสะพานเอ้วัดสะพานนะครับ ทำให้ในช่วงเวลานั้นนะมีชาวบ้านมาปฏิบัติอบรมกรรมฐานกันจำนวนมากนะครับ ในครั้งนั้นหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านได้สอนวิชามโนมยิทธินะครับ คือฤทธิ์ทาง ถูกใจนะครับไม่ฤทธิ์ไม่ใช่เป็น ฤทธิ์ทางร่างกาย ก็ใช้จิตไปทำนะครับ ด้วยการทำให้สามารถได้เห็นสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ กันเยอะนะครับ เยอะมากๆนะครับ ในปัจจุบันก็ยังมีคนทำได้อยู่ ราวๆปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ หลวงพ่อก็ยังมาเปิดสำนักปฏิบัติกรรมฐานที่กรุงเทพอีกด้วย โดยได้ทำการสอนอบรมที่บ้านคุณพงษ์คุณากร ถนนจันทร์ สะพานห้า เขตยานนาวา ซึ่งหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านก็ได้มาสอนเดือนละครั้งบ้าง เว้นไปเดือนหนึ่งบ้าง แล้วแต่สุขภาพของหลวงพ่อท่านนะครับ หลวงพ่อท่านได้สอนอยู่จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนหน้านั้นหลวงพ่อได้บอกกับคุณพงษ์ว่า อีกห้าปีข้างหน้าเนี่ยท่านจะมาพบลูกหลานของท่านอีกชุดหนึ่ง ซึ่งหมายถึงที่บ้าน เจ้ากรม เสริมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยชื่อเสียงของหลวงพ่อก็จะโด่งดังมาก อันนี้คือการพยากรณ์อนาคตนะครับ ให้ทุกคนฟังนะครับ เป็นที่รู้จักกับมหาชนโดยทั่วไป ครับ อันนี้ก็ไม่ถือว่าเป็น เขาเรียกอะไรอะ อุตวดอุตรินะครับ เพราะว่าเป็นการเห็นจริงนะครับ เห็นของจริงจาก สิ่งที่เป็นอนาคตังสญาณนะครับ ซึ่งไม่ใช่การ ดูหมอนะครับ เป็นการเห็นเรื่องจริงรู้เรื่องจริงนะครับ แล้วก็ไม่ได้เอามาทำมาหากินหลอกลวงชาวบ้านเหมือนกัน ดูดวงอะไรพวกนี้นะครับ เพื่อแลกเพื่อหลอกชาวบ้านเอาตังอะไรเงี้ย คือหลวงพ่อท่านก็พยากรณ์ด้วย ญาณแล้วก็เห็นภาพของจริงครับ สิ่งที่บอกก็เป็นเรื่องจริงที่จะเกิดในอนาคตอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในการเผยแพร่พุทธศาสนาในการปฏิบัติธรรมฐานนั้นนะ อันที่จริงตามที่ท่านได้กล่าวไว้นะ หลังจากนั้นท่านก็ได้มาสอน ก็คือเป็นจริงหมดนะครับ เพราะว่าในยุคต่อมาหลวงพ่อก็เป็นแกนกลางนะครับ ในการเผยแพร่พระพุทธศาสนานะครับ ในการปฏิบัติกรรมฐานนะครับ ซึ่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านก็ได้ซื้อเครื่องมือเช่นเทปคาสเซ็ตนะครับ เครื่องอัดเสียง เครื่องบันทึกเสียงในสมัยนั้นก็ถือเป็นของล้ำยุคนะครับ ซึ่งหลวงพ่อได้ อัดใส่เทปแล้วก็เผยแพร่ธรรมะนะครับ ซึ่งมีผู้เปิดกันมาจนถึงปัจจุบันนะครับ มาเปิดใน YouTube อะไรเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับ หลังจากนั้นท่านก็ได้มาสอนกรรมฐานที่บ้านของพลอากาศโทเสริมสุขสวัสดิ์นะครับ เลขที่เก้าซอยสายลมถนนพหลโยธินแปดนะครับ และท่านก็ได้มาสอนเป็นประจำเดือนละครั้งจนกระทั่งทุกวันนี้ ทุกวันนี้ในช่วงนั้นก็ปีราวๆปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ตามหนังสือเล่มนี้นะครับ คณะศิษย์ที่บ้านเจ้ากรมเสริมเนี่ยก็มีส่วนช่วยหลวงพ่อเป็นอย่างมากในการก่อสร้างถาวรวัตถุ เป็นวิหารทานฝากไปถึงพุทธศาสนิกชนนะครับที่อยู่ณที่วัดท่าซุงก็คือ เหมือนกับ เป็นที่ที่ลูกศิษย์ลูกหาได้ช่วยหาทุนทรัพย์นะครับในการสร้างวัดท่าซุง ขณะเดียวกันนั้นหลวงพ่อก็ยังมีกิจนิมนต์รับพุทธบริษัทไปสอนกรรมฐานตามสถานที่ต่างๆ การสอนของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจะเน้นถึงบุญกุศลที่เคยได้รับจากการเจริญพระกรรมฐานเป็นข้อใหญ่ ในปัจจุบันผู้คนก็ได้หันมาสนใจปฏิบัติพระกรรมฐานกันมากมายนะครับจนกระทั่งปัจจุบันผู้คนได้เกิดศรัทธาหันมาเชื่อเรื่องบุญบาปเชื่อกฎแห่งกรรมกันมาก แล้วลองไปถามดูเถิดว่าในบรรดาผู้ที่หันมาสนใจ การปฏิบัติกรรมฐานนั้นมักจะถูกกระตุ้น จากคำว่า หลวงพ่อฤาษีลิงดำหรือไม่หรือมโนมยิทธิหรือไม่ใครๆก็รู้จักหลวงพ่อฤาษีลิงดำใครๆก็รู้จักมโนมยิทธินะครับก็จะเป็น เหมือนกับพระที่เป็นผู้เผยแพร่ผู้มีชื่อเสียงมากในยุคนั้นนะครับมีลูกศิษย์หลายล้านคนครับทั่วประเทศนะครับ ก็ขอจบตอนที่ สามร้อยห้า สามร้อยสี่สิบห้านะครับของ พระเกจิพระอรหันต์ตอนที่ห้าสิบสองนะครับซึ่งเป็นประวัติหลวงพ่อฤาษีลิงดำตอนที่ยี่สิบห้านะครับแล้วก็ติดตามกันได้ใหม่ในวันเสาร์หน้าสวัสดีครับ